โลก ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เนาะ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 หลวงตามีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย เนาะ อยากฟังข่าวอะไรก่อน ข่าวร้ายเนาะ ข่าวร้ายคือหลวงตาไปหลายวันถ่ายไม่ออก นะ โอ้ นะ ข่าวดีก็คือ ถ่ายแล้วเมื่อคืนนี้นะ นี่คือนะ
อดมากี่วัดเจ้าของนี่
คือนั่งนานเนาะ ไปเนี่ยไม่ใช่ไป เที่ยว นะ ไปเยี่ยม นะเพื่อนๆกัลยาณมิตร ในที่ต่างๆเนาะ ไม่เคยได้พักเสียงก็ไม่มีพูดมาก นะเหมือนกันแหละไปอยู่ไหนก็ได้พูด ได้คุยเนาะ นะ คุยเรื่องสัพเพเหระมั่งธรรมะมั่งที่จริง อะไรพูดออกอะไรเนี่ยก็เป็นธรรมหมดเลยเนาะ เพราะธรรมะแท้จริงคือชีวิต การใช้ชีวิต นี่แหละคือธรรมะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบมีสติมีปัญญา ไม่ใช้อารมณ์ นะ เราก็จะอยู่กันแบบสงบสุข นะ แต่ตอนนี้ ที่มันมีปัญหา พวกเราใช้อารมณ์ไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้สติ เนาะ เพราะพื้นฐาน ของคนนะ ทุกคนนะ ก็เกลียดทุกข์นะ ชอบสุขกันทุกคน นะ สิ่งไหนที่ตัวเองไม่ชอบก็อย่าไปทำกับคนอื่น นะ เพราะฉะนั้น ธรรมะ มันก็คือการเรื่องเป็นเรื่องที่รักษาใจตัวเองรักษาตัวเอง เมื่อเรารักษาตัวเองเราระมัดระวังตัวเองแบบมีสติก็เหมือนเรารักษาคนอื่นไปด้วย นะ คนมีธรรมะมีศีลมีธรรม ก็จะมีน้ำใจ นะ สร้างอะไรก็เป็นประโยชน์ นะไม่มีโทษ นะ ถ้าคนใช้อารมณ์มันก็จะมีโทษ นะ เพราะฉะนั้นธรรมะจริงๆเนี่ยคือชีวิตคือคน นะ ใจคน นะ เมื่อไม่รู้จักใจตัวเองแล้วมันจะทุกข์มันจะสร้างแต่ทุกข์ สร้างแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจให้ตัวเอง นะ เมื่อเผาตัวเองแล้วก็จะลามใส่คนอื่น นั่นแหละ นะนั่นแหละคือไฟแห่งอารมณ์นะ เพราะความไม่รู้ นะ เพราะความขาดสตินี่เองเพราะฉะนั้นการฝึกภาวนาก็คือการมาพัฒนาสติ นะ การฝึกสติเจริญสตินะ โดยอาศัยฐานของลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องไปรู้อะไรมาก รู้แค่ลมเข้ารู้แค่ลมออก ลมยาวเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้นะนี่ เรียกว่ากำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ ก็จะทำให้สติเรามีกำลัง อยู่ในฐาน อยู่ในฐาน อยู่ในฐานของกาย นั่นก็คือลมหายใจนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะ มันก็อยู่ในอานาปานสตินี่แหละ ไม่ว่าสติปัฏฐานสี่ สติสัมโพชฌงค์เห็นไหม จนเข้าถึงวิมุตติเห็นไหม ก็อาศัยอานาปานสตินี่แหละ อาศัยตัวสติอาศัยตัวปัญญา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ไม่มีอย่างอื่น นะ มีแต่น้ำจิตน้ำใจ นะ ผู้มีประโยชน์ ผู้มีชีวิต ที่มีคุณค่า ฮะ ก็คือมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นอยู่เพื่อ ทำความเจริญให้คนอื่นเห็นไหม เพราะฉะนั้น น้ำใจจึงเป็นน้ำที่ใสสะอาดน้ำใจจึงเป็นน้ำที่เย็นที่สุด น้ำใจนี่แหละเป็นน้ำที่มีรสเลิศที่สุด ที่โลกกำลังขาดอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ขาดอย่างอื่นหรอกขาดน้ำใจ นะ ซึ่งพวกเราจะอาศัยตัณหา อาศัยความอยาก นะ วิ่งตามตัณหาวิ่งตามความอยาก ไม่ทุกข์ก็ให้มันรู้ไปสิ จริงไหมมันถมไม่เต็ม ความอยากละยากที่สุด เห็นไหม ยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้ ยิ่งต้องการธรรมะ ต้องการศีล พวกเรา ทุกวันนี้ไม่รู้จักพ่อแม่ ไม่รู้จักปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษ ความกตัญญู นะ กตเวทีมันไม่ใช่หน้าที่ เพราะว่าหน้าที่ต้องมีคนบังคับมีคนบอก นะ เพราะฉะนั้นความกตัญญูมันเกิดขึ้น ในหัวจิตหัวใจเองนะไม่มีใครมาบังคับได้ นะ ความดีก็เหมือนกัน นะไม่มีใครมาเสกสรร เสกเป่านะให้เราดีเราชั่วได้ ล้วนเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองทำมาเอง นะกัมมูนาวัตติโลโก มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม เนาะ เพราะฉะนั้นแหยังมีจอมเลย นะจริงไหม พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา นะ ท่านจะอยู่กับเรากี่ปี ฮะ จริงไหม ไม่ใช่ปีหนึ่งมาเยี่ยมท่านครั้งเดียวอย่างเงี้ยสองครั้งอย่างเงี้ย จริงไหม เราต้องรู้จักบุญคุณท่านเห็นไหม คนไหน ที่มีเกื้อหนุนเป็นกัลยาณมิตร ของพวกเรา เราก็จะรู้จักตอบแทนบุญคุณของท่าน นั่นเรียกว่ากตัญญู ส่วนศีล ก็คือหิริโอตตัปปะ มีความ ละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปนี่ ไม่มีที่ลับที่แจ้งเรียกว่าศีล นะ เมื่อทำลายศีลก็เหมือนกับทำลายตัวเองนะ จำไว้ เพราะฉะนั้นพวกเรามาบวชมาฝึกมาหัด เพื่อจะพ้นออกจากอารมณ์พ้นออกจากภพจากชาติ ไม่ใช่มาสร้างภพสร้างชาติ ฮะ มาตัดกระแส การเกิดคือทุกข์ให้มันเบาบางลงไป เนาะไม่ใช่มาเพิ่มทุกข์นะ เรามาตัดทุกข์เรามาดับทุกข์มาขัดเกลาจิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้น ถึงพวกเราจะอยู่กัน ยิ่งอยู่กันมากๆอย่างนี้เนาะ พวกเราก็จะพยายามรักษาจิตใจตัวเองเนาะ มองลงไปที่หัวใจตัวเองคิดดีก็รู้คิดชั่วก็รู้นะ ถ้าเรามองไปข้างนอก มันก็จะมีความขัดข้องนะเขาเรียกส่งจิตออกนอกเนาะ พยายามเด้อ นะ หลวงตาขอเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนนะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ นะ เกิดมาตาย นะ เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ฮะ มันก็เป็นประหลาด ประหลาดจริงๆนะคน กลัวการตายแต่ไม่กลัวการเกิด ฮะ นี่ เพราะเหตุของการตายนั่นก็คือการเกิดนี่แหละ ฮะ ถ้าเกิดแล้วมันต้องตาย อย่าไปกลัวเลยเนาะเราเกิดมาสร้างบุญบารมีฮะ เกิดมาสร้างคุณงามความดีเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเองใจตัวเอง ฮะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรา ชาวพุทธหรือเพื่อนๆหลวงตาถือว่าเป็นเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ พวกเรา จะเดินทางเข้าสู่ศีลสู่ธรรมสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ เอานี้ออกหน่อยเอาไหม มีอะไร มานั่งหน้าตาหล่อๆนี่แหละ โอ้โหโคตรหล่อเลยนะ สมัยเป็นหนุ่มตอนนี้ก็ยังมีเขาโครงอยู่ คงยุ่งมากเลยนะตอนเราหนุ่มๆ
ถึงไม่
ขึ้นมาเลยก็ได้ไหม มาจากไหนกันเนี่ย
กรุงเทพครับ
โอ้นะเป็นไงมาถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
นี่มาครั้งที่สองแล้วครับ
น่าเห็นไหม ต้องมาครั้งที่3ที่4ที่5อย่าง ฮะ
หลวงตาไม่อยู่ทำข้าวเหนียวมะม่วง
โอ
มาทำไก่ทอด
้ยวันนี้เสียดายไม่ได้กินเลย นะอ่ะ
เอา
ใส่บาตรเลยอ่ะ
ถวายหลวงตาสร้างกุฏิหนึ่งหลังนะครับ
สาธุอ่ะเอามาให้อ่านหน่อยมั้ย
ครับครับ
ธีรนันท์นวลนิด อิสราพิสิทธิ์และครอบครัว นามสกุลอิสราพิสิทธิ์เนาะ และครอบครัวบริจาค 150,000 บาท เพื่อ ยังไม่ได้อ่านจบเลยสาธุแล้ว <laughs> ให้อ่านจบก่อนนะ สร้างกุฏิพระสงฆ์หนึ่งหลังอ้าวแม่ชีไม่สร้างเหรอ ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ธีรนันท์เนาะคุณพ่อธีรนันท์นวลและนวลนิดใครนวลนิด โอ้โห เจ้านาย อิสระพิสิทธิ์และครอบครัวเนาะขออนุโมทนาสาธุการดังๆหน่อยแล้วสาธุนี่ นะ แล้วก็ นายบุญชิตนางดวงเดือน อาทิเวศเนาะ สาธุนะ ไม่รู้ ไม่ทราบจำนวน
มื้อนี้ข้าวสารจากพี่เฮเลนสิมาถึงวันถึง2,500
วันนี้ เอาเลยเนาะ ข้าวสารเนาะ จาก คุณเฮเลนว่างั้น ฮะ อีเปี้ยวเรียกคุณเฮเลนกูเรียกอีเฮเลน อาจจะมาถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์2 ตัน500 กิโลเนาะ 2,500 กิโลจะมาถึงขอสาธุการด้วยธรรมสาธุนะ มีทุเรียนไหมเฮเลน นะ นี่เห็นไหม ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกๆคนเพื่อนๆทุกคนและญาติโยมทุกคนที่ สนับสนุนนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ แม้แต่จะเป็น
ข้าวสารขาดเหลือแหลมทองรับเอาเบิด
ฮะ
คือสิรับเอาเบิด
อ๋อนี่เห็นไหมเป็นข่าวดีเนาะ ข้าวสารเหนียวแล้วเจ้าว่างั้น บริษัทแหลมทอง รับ ทั้งหมดเลยว่างั้นถ้าขาดเหลืออะไรเนาะ บริษัทแหลมทองค้าข้าวเนาะ ก็คือเป็นบริษัทของ อีเจีย แล้วก็อีเจงเขาเนาะแม่ชีอีเจงเขาเนาะก็ขอสาธุการด้วยสาธุนะเอ้ยไม่อดข้าวแล้วเรา นะ ที่ขาดก็คือจะเป็นทุเรียนนี่แหละเจ้าของสวนทุเรียน <laughs> รีบมาภาวนาตัวได้โดยด่วน นะ
ยังให้โอกาส
อยากให้โอกาสว่างั้นอาจารย์หน่อยบอก และหลวงตาก็ ประกาศว่าวันที่ 28 กรกฎาคมเนาะเป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนาะ เราจะนำนาค 20 นาคบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็ เราได้บ่อน้ำพระอินทร์ได้รับเทียนพระราชทานคือเทียนเข้าพรรษาและก็ เสาเสมาเนาะ ก็ขอ ทำพิธี ต้อนรับ เข้าเทียนเข้าพรรษาอย่างสมพระเกียรติเนาะ พวกเราลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ขออนุโมทนาสาธุการสาธุเนาะ ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยธามณีโชติละโสยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บาลังสาธุ